จั๊กจั่น-เค วัฒนา กับภาพพรีเวดดิ้งล่าสุด เรียกว่าต้องเจอมรสุมดราม่าครั้งใหญ่ในชีวิต กับการโดนปล่อยข่าวลือไม่ดีในช่วงกำลังเตรียมงานแต่งงาน แต่ในที่สุดนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ก็ผ่านพ้นมาได้ โดยยืนยันว่าเชื่อใจแฟนหนุ่มเควัฒนา ท่ามกลางกำลังใจมากมายจากแฟนๆและเพื่อนๆในวงการ โดยล่าสุดจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ก็ออกมาเผยภาพพรีเวดดิ้งภาพใหม่ คู่กับหวานใจหนุ่มเควัฒนา โดยฝีมือช่างภาพคุณวินบัดดี้ ในโมเมนต์ที่ทั้งคู่ส่งยิ้มสดใสให้แก่กัน ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติก อบอวลไปด้วยความรัก พร้อมข้อความว่าขอบคุณพี่วินนะคะ รูปถูกใจมากจริงๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆในวงการ เข้ามาปาหัวใจให้กันรัวๆ เป็นภาพแห่งความสุขที่ชวนให้ยิ้มตามเลยจริงๆ